แจกพิกัด สาม สถานที่เชียงรายที่ช่วยฮีลใจมาครบทั้งที่เที่ยวที่กินและที่พัก ที่แรกไปให้น้องแกะฮีลใจที่อบอนโซยามามิสึคาเฟ่ที่นี่เป็นทั้งจุดชมวิวเป็นทั้งคาเฟ่แถมยังมีน้องแกะมารอต้อนรับ สามารถซื้ออาหารให้น้องและถ่ายรูปเล่นกับน้องได้ ที่นี่จะมีค่าเข้าชมนะ แต่ค่าเข้าชมก็สามารถแลกเป็นเครื่องดื่มได้หนึ่งแก้ว แต่ใดๆบรรยากาศตอนใกล้พระอาทิตย์ตกคือโคตรฮีลใจ สถานที่ต่อมาเป็นร้านอาหาร เพราะจะมีอะไรฮีลใจได้ดีไปกว่าการกินของอร่อย ที่นี่ร้านชีวิตธรรมดาบรรยากาศก็ดีติดริมแม่น้ำกก เป็นทั้งร้านอาหารและคาเฟ่ มีเมนูอาหารให้เลือกทั้งอาหารเหนืออาหารไทยอาหารฝรั่ง แล้วรู้ไหมเมื่อตอนน้ำท่วมเชียงรายที่ผ่านมาร้านเขาก็ได้รับผลกระทบเต็มๆ ตอนนี้ก็พร้อมรอต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้ว เอาจริงนะตอนที่มาเห็นร้านอะถ้าไม่บอกว่าเจอน้ำท่วมมาก็คือไม่เชื่อเลยนะ เพราะบรรยากาศร้านดีมากมองไปทางไหนก็คือถ่ายรูปได้ฉ่ำและสุดท้ายนี่เป็นสถานที่ที่ฉันยกให้เป็นที่พักฮีลใจ ในตัวเมืองเชียงรายเลยนะ โรงแรมสุขนิรันดร์โรงแรมนี้อยู่ใกล้หอนาฬิกาเฉลิมพระเกียรติเชียงรายมากๆ คือเดินออกมาหน้าโรงแรมก็เจอเลย โรงแรมจะอยู่ในตัวเมืองแต่พอเข้าไปอยู่ข้างในแล้วเหมือนเรามีโลกส่วนตัวแก แล้วนี่คีย์การ์ดคือน่ารักปุ๊กปิ๊กที่โรงแรมมีอาหารเช้าให้นะ บรรยากาศห้องอาหารเช้าก็จะเป็นกระจกรอบด้านนะ มองออกไปก็จะเห็นวิถีชีวิตชาวเชียงรายตอนเช้าๆ ที่พักน่ารักน่ารักแบบนี้ไม่ฮิวใจตรงไหนเอาปากกามาวง แล้วช่วงนี้ก็เข้าฤดูหนาวแล้ว เชียงรายเองก็เป็นจังหวัดที่เพิ่งผ่านวิกฤตน้ำท่วมมา ใครที่กำลังวางแผนจะไปเที่ยวอยากให้เก็บเชียงรายไว้ใน list ไว้ในใจอีกหนึ่งจังหวัด อย่างน้อยๆ นักท่องเที่ยวอย่างเราอาจจะไปช่วยฮีลใจคนเชียงรายได้นะ แล้วถ้าอยากให้รีวิวสถานที่ไหนแบบละเอียดก็คอมเมนต์มา